นี่เรามาถึงแยกช่องสามหมอ โอ้ อ๋อมอถ้ามียอยักษ์ตัวหนึ่งตายเลย ช่องสามหมอ <laughs> แล้วก็ไฟเขียวไฟแดงเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาไปขอนแก่นนะคะ ขอนแก่น เขาว่าแก่นไม้เป็นคน มีสาวงามสาวงาม ซุกซ่อนความรักเอาไว้ โอกาลสินธุ์ รักสิ้นไม่เหลือเยื่อใย ร้อยเอ็ดช่างมีห้วยสามหมอ เฮ้ยอ่านดีๆนะ แต่ใจก็ยังหวั่นหวั่น โอโอระเนงอุบลสกลนครโอ้ขับรถเที่ยวมาเรื่อยนะคะจาก ลพบุรี บ้านหมี่ ชัยบาดาลนิคมพัฒนาตัวเอง โอ้ อีกสามสิบกิโลก็มัญจาคีรีขอนแก่นแปดสิบห้าโอ้ my god อ้าวมาถึงขอนแก่นได้ไงโอ้มาถึงก็ดีเราก็มีที่พักเนาะ เดี๋ยวเราก็นอนพักขอนแก่นเที่ยวสัก กี่คืนดีเดียวโอ้อยู่ได้อีกเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย พา เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ไหนบ้างน้ำตกตาดโตน แล้วมีที่ไหนอีกคะ เอฟ ซี สถานที่เที่ยวขอนแก่นเซ็นทรัลขอนแก่น เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวเนาะ ก็พอดีละค่ะมาใกล้นี่ก็มาขนของกลับด้วยเนาะ ก็ได้มา ขนของกลับพอดีแหละอยู่ใกล้ๆแล้วแล้วเราก็มีที่พักได้อยู่ แล้วก็ไปเดี๋ยวก็นี่ทรัพย์สมบูรณ์ก็เลยก็ไปเจอปู่ เจอน้องกวางเจอตุ้มหมูเจอน้องพลอยนะคะก็ขอบคุณแล้วก็ เอ่อ มีโอกาสมาอีกแล้วก็มากางเต็นท์นอนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะไม่ต้องเช่าห้องแล้วเพราะว่าคดงคดีเราก็จบแล้วนะคะก็ถือว่าโชคดีค่ะไม่ต้องไปต่อสู้อุทธรณ์คดีอาญาคิดว่าถ้ายื่นอุทธรณ์ไปทนายก็บอกว่าก็จะเสียเวลาเยอะไปกับเดินทางอีกหลายรอบแล้วถ้าเกิดคำอุทธรณ์ออกมาว่าให้เราต้องจ่ายค่าสินไหมศาลอย่างน้อยห้าหมื่น จ่ายให้โจทก์อีกห้าหมื่นก็เสียอีกเป็นแสนนะคะ แล้วก็รอลงอาญาจากลงอาญาเลยก็อาจจะเป็นรอลงอาญาเพราะศาลอุทธรณ์อาจจะเมตตานะคะ แต่เป็นไปไม่ได้เลยว่าจะไม่เสียเงินนะคะ เพราะศาลชั้นต้นบอกว่าจำคุกหนึ่งปีสี่เดือน แต่ไม่มีค่าสินไหม แล้วถ้าเกิดเรายื่นอุทธรณ์ไปจากจำคุกหนึ่งปีสี่เดือนศาลอาจจะคิดเป็นค่าสินไหมค่าปรับเข้าศาลแล้วก็ค่าสินไหมให้แก่ตัวโจทก์นะคะ ก็ถือว่าความโชคดีของป้าหยาดนะคะ ที่ป้าหยาดเอา <coughs> คดีที่พัทยานะคะ จบสิ้นทั้งสองคดีถอนไม่มีเลขคดีดำไม่มีเลขคดีแดง ไม่มีรอลงอาญาไม่มีต้องจำคุก ไม่มีต้องอุทธรณ์ค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ในการที่เรามา ย้ายมาจะมาถือศีลคิดว่าตอนแรกคดียังอยู่ ว่าต้องอุทธรณ์อีกเป็นปีก็จะมาทำคอนเทนต์ที่นี่มาสวดมนต์มาปฏิบัตินะคะ คิดดีทำดีนะคะเผื่อจะ <coughs> พ้นกับพวกเปรตเดรัจฉานที่มันละลาน หรือคนใจบาปทั้งหลายที่เสี้ยม ใส่ความใส่ร้าย ช่วยเหลือมาแล้วก็มาด่ามาทวงคืนทวงบุญคุณ ซึ่งไม่ใช่ เอฟ ซี สายบุญโดยตรงเป็น เอฟ ซี สายบาปเราก็ถือว่าบุญเก่าของเรายังมีใน เอฟ ซี นะที่ได้มาอยู่แค่อาทิตย์เดียว หลังจากนั้น <coughs> ทางโจทก์ก็มาขอถอนขอเอ่อต่างคนต่างถอนคดีนะคะ คนละสองคดีเลยก็ถือว่า อ๋อทางเราเนี่ยศาลตัดสินไปแล้วหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ ต้อง เอ่อต่อสู้อีกยังไงก็คงต้อง โทษจำคุกอีกนั่นแหละค่ะเพราะว่าถ้าศาลสั่งจำคุกคดีต่อๆมาถ้าเกิดไม่มีการถอนขึ้นมันก็จะเหนื่อยเราในการต่อสู้ค่าใช้จ่ายเดินทางค่าทนายค่ายื่นอุทธรณ์แล้วก็โอ้ยเยอะค่ะแล้วถ้าเกิดศาลไม่เมตตาสั่งจำคุกเลยเนี่ยเราก็ต้องฎีกาอีกฎีกาก็เสียเงินเสียทองเสียเวลาเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ <coughs> ถือว่ากราบขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเราขอบคุณทนายทั้งสองฝั่งขอบคุณท่านผู้พิพากษานะคะขอบคุณคู่กรณีที่ชวนแลกชวนถอนนะคะก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีส่วนบางคนที่ยังงี่เง่ายังจะใช้โซเชียล สนองอารมณ์ตัณหาของตัวเองโดยการเอาเงินมายุมาเสียมวิ่งซ้ายวิ่งขวาเดี๋ยวเข้าข้างคนนู้นเดี๋ยวเข้าข้างคนนี้เดี๋ยวเข้าข้างพระเดี๋ยวใส่ร้ายพระใส่ร้ายเจ้าก็เงินของคุณก็บาปทั้งนั้นเนาะคุณก็ แค่สะใจค่ะจะไปเอาคนนู้นคนนี้เข้าคุกไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่ทำผิดนะคะ <coughs> ยิ่งการเข้าคุกต้องมีความผิดเช่นค้ายาเสพติดเสพยาเสพติดหรือลักทรัพย์ยักยอกอะไรอย่างนั้นมันรุนแรงไอ้หมิ่นประมาทเนี่ยถ้าไม่มีความผิดซ้ำๆหรือไปปฏิเสธสู้แต่ว่าศาลพิสูจน์ได้ว่ามันมีความผิดไม่ค่อยจะติดคุกหรอกค่ะแต่สิ่งที่พยายามปฏิเสธสู้ก็บอกแล้วว่ามีนัยยะที่เราต้องการและเราก็ได้รู้ความจริงไอ้ตรงนั้นนะคะ พอโจทย์มาชวนแลกเราก็ถือว่าเราได้รู้ได้เห็นชัดเจนแล้วเราก็แลกไม่ผิดนะคะอย่างนี้ไม่ผิดถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ happy นะคะ happy แล้วคำพิพากษาของเรานะคะใครจะมาเอ่อเอาไปโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเราถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเรานะคะไม่ว่าจะเอาไปให้ทนายไปยื่นเพื่อช่วยเหลือคดีตัวเองหรือทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดตัวเราและคู่กรณีไม่อนุญาตถือว่าคุณ ละเมิดนะคะละเมิดสิทธิ์ของโจทก์และจำเลยเพราะฉะนั้นนะคะ คำพิพากษา หรือกระบวนการพิจารณาทั้งสี่เคสที่แลกเปลี่ยนกันที่มีโจทก์กับจำเลยเท่านั้นที่มีสิทธิ์ทนายก็บอกแล้วว่าทนายก็ไม่มีสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นใครอย่าคิดว่าจะไปขอให้ทนายช่วยเหลือนั้นถ้าเกิดโจทก์หรือจำเลยรู้มาและไม่ไม่ได้เต็มใจมอบสิ่ง คำพิพากษาหรือเอกสารให้คุณไปยื่นในเคสของคุณนะเราจะถือว่าคุณละเมิดเราเราจะฟ้องนะคะเราประกาศเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเราเต็มใจให้โดยความยินดีนะคะ อ่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราโอเค นะคะเราประกาศไว้เลยชัดเจนนะคะเราถ้าคนไหนเราไม่ได้อนุญาตให้และคุณมาละเมิดสิทธิ์ใช้ตรรกะที่คิดว่าโอ้โหข้าเก่งข้านู่นนี่นั่นเจอเราแน่นอนเพราะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคุณเนรคุณคุณทรยศเราก่อน นะคะในวันที่เราเจ็บปวดมากในวันที่เราต่อสู้เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณเรายอมให้คำพิพากษาจำคุกเราต้องประกันตัวเราต้องเจอหลายๆอย่างพอเราประกันตัวเสร็จเราแค่เดือดร้อนนิดหน่อยคุณกับเนรคุณไม่สนใจใยดีเรานี่แหละค่ะมันทำให้เราไม่มีทางอภัยคุณเพราะเราไม่ใช่เหมือนพวกแม่ค้าทุเรียนหรือหมาจรจัดหรือพวกสายบาปที่จะแบบชักหน้าชักหลังกลืนน้ำลายตัวเองโดนไอ้ขี้คุกด่าสัตว์เสียเทเสียโดนกระเทยด่าสัตว์เสียเทเสียแต่กลับอภัยเขาเพื่อต้องการที่จะเอาชนะคางคกไฟนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าพวกไร้การศึกษาพวกสมองไม่พัฒนาพวกมีเงินแต่ใจบาปหิวแสงใช้เงินทำให้คนทะเลาะกันใช้เงินอาสนองตรรกะ ความใคร่ ตัณหาความอยากเอาชนะ ไม่มีศีลธรรมในหัวใจของตัวเองนะคะเงินบาปที่ได้มาเพราะฉะนั้นคอยดูเวรกรรมก็จะลงพวกคุณเหล่านั้นก็จะเสียเงินให้กับเปรตเดรัจฉานที่คุณกลับไปจูบปากจูบดากกันไปช่วยเหลือมันนะช่วยเหลือมันให้ได้นะคะให้หมดตัวส่วนญาติพี่น้องลูกหลานจะเป็นยังไงช่างมันเพราะว่า เอฟ ซี โลกโซเชียลไม่รู้นะคะหิวแสงอยากได้แสงบนโซเชียลก็ขอให้ได้แสงเยอะๆนะจ๊ะพวก เอฟ ซี อ่าหิวแสงนะคะตอนแล้วก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี นะคะที่จริงใจและเมตตาประหยัดด้วยความจริงใจเราก็จะตอบแทนบุญคุณของผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ช่วยเหลือเรามาด้วยความเต็มใจนะคะไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ใจดีต้องการสิ่งที่เราให้ได้นะคะเรามอบให้อยู่แล้วเพราะว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระส่วนไอ้หรืออีคนไหนที่ใส่ร้ายใส่ความเราไม่หยุดยังมาหมิ่นประมาทเราใส่ร้ายใส่ความเราเราก็จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะเราจะไม่เอาน้ำลายสู้นะคะทั้งนี้ก็กราบขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนช่วยเหลือเราแต่เราก็ช่วยเหลือคุณนะคะไม่ใช่ว่าช่วยเหลือเราอย่างเดียวเนาะชัดเจนนะคะก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเปิดหูเปิดตาค่ะอย่าหลงจนโง่หรืออย่าฟังหูเดียวแล้วไปเชื่อเขาง่ายๆนะคะถ้าประหยัดไม่ดีกับใครก็ขอให้ มีหลักฐานชัดเจนไม่ใช่ว่าฟังเขาเล่ามาหรือหมั่นไส้ว่าประหยัดรู้มากประหยัดพูดตรงเกินไป หรือประหยัดไปขัดผลประโยชน์คุณก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะคิดว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำดีย่อมได้ดีมีอยู่จริงนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ และอย่าลืมเข้ามากดติดตามประหยัดนะคะ ถึงประหยัดจะย้ายกลับนะคะ แต่ประหยัดก็ยังทำคอนเทนต์พากินมาเที่ยวสนุกสนานนะคะ ก็จะไม่พยายามมาน้ำลายแลกให้มีคดอกคดีตกเป็นจำเลยของเขาค่ะ แต่ถ้าเป็นโจทย์นี่โอเคนะคะ เพราะว่าจะจัดการหมาขี้เรือนนะคะ หรือไอ้ขี้คุกหรือกระเทยที่มันยังไม่เคารพกฎหมายอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พบกันใหม่ ไลฟ์สดหน้าคลิปหน้าสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะ เดินทางมาขอนแก่นนะคะ